จากคลิปที่แล้วนะฮะที่ผมแนะนำการต่อ sub out ออกจาก ZK-TB21 นะครับไปเข้ากับบอร์ดเกม Audio นะฮะซึ่งเป็นเฉพาะสัญญาณ sub นะครับ คลิปนี้ฮะจากต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมจะต่อออกไปเข้า power class D ของเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะ ว่า จะสามารถที่จะขับได้เลยหรือเปล่านะครับ โดยไม่ต้องผ่าน pre นะฮะ ก็จากคำถามนี้เลยนะฮะที่แนะนำเข้ามานะครับว่าสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ ถือว่าเป็นการ คลิปทดสอบนะครับ ทดสอบการทำงานนะฮะว่าต่อไปแบบนี้เราจะ สามารถที่จะขยายด้วย ตัว power ตัวเดียวได้ไหมนะฮะไปดูกันเลยครับ
ครับเหมือนเดิมนะฮะคลิปนี้ผมก็จะต่อเป็น line out จากแจ็ค RCA แดงขาวตัวนี้นะฮะชุดนี้นะครับ ก็จะมี นี่นะครับ สีแดงก็เสียงด้านขวานะครับ แล้วก็สีขาวเสียงด้านซ้ายนะฮะจริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นเสียง Channel 1 กับ Channel 2 ของ sub ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว AD 5532เนี่ยเขาก็จะมี Output 1 Output 2 นะฮะ ซึ่ง Output 1 เนี่ยจะต่อผ่าน R42 นะครับ แล้วก็ Output 2 จะต่อผ่าน R45 ซึ่ง ผมก็จะต่อออกจาก R 2 ตัวนี้แหละฮะ ฝั่งที่ออกจาก IC นะครับ IC ขา 1 ก็คือ Output 1 แล้วก็ IC ขา 7 ก็คือ Output 2 นะครับ ของ Op Amp ND 5532 ของภาค Sub Bass นะครับ ของ TB21 นะฮะ นี่นะครับ ส่วนขากราวสัญญาณก็จะต่อออกจาก ขา 4 ของ ND 532 นะครับนี่นะฮะ จะต่อออกมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ เป็นข้อต่อแจ็ค RCA ไปเข้ากับคลาส D ของรถยนต์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายครับ สายสีแดงนะครับผมจะให้เป็น output 1นะครับ ต่อที่ R42 นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ สายสีขาวนะครับเป็น output 2นะฮะ ต่อที่ R45 นะครับ แล้วก็กราวสัญญาณนะครับ ก็จะต่อ ออกที่ขา4นะครับ เนี่ยครับได้แล้วนะฮะ สัญญาณเป็น2 channel นะครับ ที่เป็นสัญญาณ sub นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเข้ากับ ตัว power รถยนต์คลาส D กันนะครับ
นะฮะก็คือลำโพงคลาสดีที่ผมจะเอา line out ออกจาก TB21 นะครับมาเข้า คลาสดีกาเทียตัวนี้นะฮะนี่นะครับ 2,800 วัตต์นะฮะ ใช้ขับซับ 12 นิ้วอยู่ 2 ตัวนะครับ ปกติคลาสดีเนี่ยจะถูกต่อออกมาจาก บอสบิกตัวนี้นะฮะที่เป็น pre นะฮะออกจาก sub out นะครับ2เส้นมาเข้ากับแอมคลาสดีนะฮะ ส่วนรอบนี้นะฮะ ตามคำแนะนำนะครับผมจะเอาออกจาก line out ที่เป็น sub out นะครับ มาเข้ากับ Input ของคลาสดีโดยตรงเลยนะฮะนี่นะครับ เข้ากับชุดนี้นะฮะจะถอดแจ็คตัวนี้ออกนะครับ TB21 มาเข้าแทนนะฮะ นะครับ การปรับก็ปรับที่ตัว volume ของ TB21 เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ คลาสดีก็จะขับ ลำโพง sub นี่นะครับคู่นี้นะฮะนี่นะครับ sub คู่นี้นะฮะ นี่นะครับเป็น sub รถยนต์นะฮะ12 นิ้วนะครับ แทนนะฮะ โอเคนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับชุดนี้นะฮะ ครับ TB21 ก็จะ on switch ไว้เลยนะฮะนี่นะครับผมใช้แบต21 โวลต์นะฮะ แล้วก็จะทำการเสียบปลั๊ก switching นะฮะเพราะว่าคลาสดีรถยนต์เนี่ยผมจะใช้ switching นะครับเป็นตัวแหล่งจ่ายนะฮะ เสียงพัดลมค่อนข้างจะดังนะครับนี่นะฮะ switching 2ตัวขนานกันนะครับ แล้วก็จะทำการเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธนะครับ การทดสอบก็จะมีเฉพาะเสียงเบสนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าลำโพงและก็ลมหน้าตู้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะไม่ได้ต่อพวกกลางแหลมนะครับเดี๋ยวเปิดเพลงฮะ ตรง volume sub และก็ตัว volume ปรับความถี่ก็จะปรับไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆเพิ่ม volume main ขึ้นนะฮะ นี่สังเกตที่ กระดาษทิชชู่ที่อยู่หน้าตู้นะครับก็จะมีลมออกมานะฮะ นี่นะฮะ sub ทำงานแล้วนะครับนี่นะฮะ แต่เสียงพัดลมค่อนข้างจะดังหน่อยนะครับ นี่นะฮะ ลำโพง sub ทำงานแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่มีบอร์ดปรับ gain แต่ตัวนี้คือตัว คลาสดีเนี่ยผมไม่ได้ปรับ gain หรือว่า volume เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าปรับ volume ของ sub คลาสดีก็จะ น่าจะหนักกว่านี้อยู่นะครับเบส เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับการต่อ Audio Sub Out ของ ZK-TB21 นะครับ โดยไม่ได้ผ่านบอร์ดเพิ่ม gain หรือว่าบอร์ด Op Amp นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับการต่อยอดการ Modify แอมป์จิ๋วก็แล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านนะครับ ผมก็ถือว่ามาทดสอบให้ดูเป็นแนวทางนะฮะ ว่าสามารถที่จะทำได้ไหมนะฮะก็ถือว่าทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มบอร์ด Op Amp ก็สามารถทำได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่ม gain ขึ้นไปอีก ก่อนมาเข้าแอมป์คลาสดีนะฮะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์เป็นแนวทางนะครับสำหรับนัก DIY นะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ